แกนี่เองที่ยังคู่มันฉันไปอ่ะนางตัวตลกขายลูกโป่ง
เฮ้ย นี่คุณทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ฉันจะทำ ไอ้ นี่คุณขอถอนมั่นฉันแล้วมาแต่งงานกันแล้วนี่เหรอคุณบ้าไปแล้วหรือไง
ถ้ามันไม่บ้าเนี่ยก็คงจะโง่ไอ้ฉันถามหน่อยดิวะ นี่แกมั่นกับพิมพ์มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอวะแล้วนี่แกคิดอะไรอยู่ฉันเป็นเพื่อนสนิทแกแท้ๆเลยนะเว้ยแกไม่บอกอะไรฉันบ้างเลยวะแล้วฉันขอถามอีกครั้งนะไอ้ตัวตลกเนี่ยมันดีกว่าพิมพ์ตรงไหนวะ
แกอยากรู้เหรอ ว่าฉันเลิกกับพิมพ์ทำไมอ่ะ
ลูกโป่งครับลูกโป
ดอกไม้ค่ะ ดอก่ไม
ง
้
ลูกโป่งนะครับลูกโป่งตุ๊กตาคร
ดอกัไม้ค่ะ
บ
ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สวยๆเลยนะคะ ดอกไม้ค่ะ
พิมพ์ครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมซื้อดอกไม้ให้นะ
ค่ะ
ดอกไม้ไหมคะ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้กับลูกโป่งค่ะ
คุณครับ ผมขอซื้อดอกไม้หนึ่งช่อนะครับ เอาเป็น ช่อนี้แล้วกันนะครับ เท่าไหร่ครับ
500 บาทค่ะ
นี่ครับ ไม่ต้องทอนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่จ่าพิมพ์ดอกไม้
พี่ไอ้ ถามจริงเหอะ ไอ้จะให้ดอกไม้กับลูกโป่งพิมพ์จาก ตัวตลกกระจอกกระจอกพวกนี้เหรอ พิมพ์ไม่เอาอ่ะ
นี่คุณ ผมว่าแฟนคุณพูดแรงไปนะครับถึงผมกับน้องสาวผมจะขายแค่ลูกโป่งกับดอกไม้กระจอกกระจอกแบบนี้แต่ผมอ่ะไม่เคยแบมือขอเงินใครนะครับ
ผมขอโทษด้วยนะครับ งั้น เพื่อเป็นการขอโทษพวกคุณ ผมขอเหมาดอกไม้กับลูกโป่งทั้งหมดเลยนะครับ แล้วพวกคุณก็เอาแจกคนแถวนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ด้วยครับ
เอ้ยนุชเดี๋ยวพี่ต้องไปเข้างานอีกที่นะเดี๋ยวแกเก็บของแล้วกลับบ้านไปก่อนได้เลยนะ ก
จ้ะพี่ดิม
ลับดีๆล่ะ
เฮ้ย นั่นมันผู้หญิงคนเมื่อเช้านี่ สงสารผู้ชายคนนั้นจัง ดูผู้ชายคนนั้นเขาเป็นคนดีซะด้วย เฮ้ย นี่ นายคนนั้นมาอะไรตอนนี้วะเนี่ย ขืนเห็นภาพนี้เข้าเขาต้องเสียใจแน่เลยอะ จะปล่อยให้เขาเห็นดีหรือว่าเอายังไงดีวะ
คุณเองยังไม่กลับเหรอ
ฉันเพิ่งแจกพวกดอกไม้กับลูกโป่งที่คุณเหมาหมดน่ะ ขอบคุณนะที่คุณเหมาฉันน่ะ
ไม่เป็นไรครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนคุณ
คุณครับ ผมมีแฟนแล้วนะครับ แถมผมกับแฟนยังรักกันมากด้วยนะครับ พวกเราสองคนก็มั่นกันแล้วด้วยนะครับคุณทำแบบนี้มันไม่ดีเลยนะครับ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคุณ
อย่าทำแบบนี้อีกนะครับ แฟนผมเขาเป็นคนดี ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าผมจูบกับคุณแบบนี้เขาจะเสียใจเอานะครับ
ซื่อบื้อ
อะไรนะครับ
คุณรักแฟนคุณมากใช่ไหม คุณรักแฟนคุณแล้วก็แฟนคุณดีมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีถ้างั้นฉันจะแย่งคุณมาจากแฟนของคุณ
ฮะ
เอ้าไอ้เบ ทำไมแกถึงมาพร้อมกับคู่หมั้นฉันวะ
อ๋อพอดีผ่านไปแถวคอนโดพิมพ์อ่ะก็เลยแวะรับพิมพ์มาด้วย
เออสุขสันต์วันเกิดนะคะไอซ์
ขอบคุณมากนะพิมพ์ นี่ผมเสร็จงานพอดีเลย เราออกไปทานข้าวกันเลยไหม
เออ ขอโทษนะคะไอซ์พอดีว่าพิมพ์ไม่ว่างเลยอะค่ะต้องไปคุยงานกับลูกค้าต่อ
พิมพ์ แต่วันนี้มันเกิดไอ้นะ
โอ้ยไอ้แกอย่างงองแงได้ปะวะมีแฟนขยันแบบนี้นี่หาที่ไหนไม่ได้แล้วด้วย
ก็ได้ งั้น เดี๋ยวผมไปส่งคุณนะพิมพ์
เออ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพิมพ์ให้เบย์ไปส่ง
อ้าว นี่แกก็ไปกับเขาด้วยเหรอ นี่มันเกิดฉันทั้งทีไม่มีใครอยู่ฉลองกับฉันเลยเหรอ
โอ้ยไอ้ค่อยไปฉลองย้อนหลังก็ได้ปะวะงั้นฉันไปก่อนนะไปจ้ะพิมพ์
Happy birthday to you
นี่มันอะไรกันเนี่ย ถ่ายสิ นี่เธอรู้วันเกิดฉันด้วยเหรอ
ก็ฉันบอกไปแล้วไงว่าฉันจะแย่งนายมาให้ได้แต่อีกแค่วันเกิดเนี่ยทำไมฉันจะไม่รู้ อธิษฐานสินายแล้วก็เป่า
ขอบใจนะ นี่ แต่ฉันขอถามเธอตรงๆเถอะ เธอจะตามตื้อฉันอีกนานปะ นี่มันก็ผ่านมาตั้ง6 เดือนแล้วนะ ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าฉันหักหลังแฟนตัวเองไม่ได้จริง
ฉันว่าฉันจะเลิกตื้อนายแล้วแหละ
ๆหมายความว่าไงอ่ะ
ฉันมีของขวัญชิ้นสุดท้ายให้นาย หลังจากที่นายได้มาแล้วเนี่ย นายก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกัน นายจะตัดสินใจยังไงก็สุดแล้วแต่นาย นี่นายดูนี่
โอ๊ย จะโทรมาทำไมเนี่ย
โหที่รักที่รักก็รับสายมันไปเถอะวันเกิดมันทั้งทีเนี่ยเอาใจมันหน่อยมันสงสัยเอา
ฮัลโหลค่ะ ว่าไงคะไอซ์
พิมพ์ เราเลิกกัน ผมจะขอถอนมั่นคุณ
เอ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอซ์ขอถอนหมั้นฉันอะ
เฮ้ย ได้ไงขอถอนหมั้นได้ไงแล้วค่าสินสอดคุณอ่ะแล้วเงินลงทุนผมอ่ะ
ไม่รู้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอจะพาฉันไปไหนเนี่ย
นี่นาย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ นายอย่าโทษตัวเอง เพราะนายไม่ได้ผิดนะ ฉันขอโทษที่ปล่อยเวลาไว้นานขนาดนี้ ฉันกลัวนายจะเสียใจอะแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ายิ่งปล่อยไว้นานเนี่ย นายก็ยิ่งจะเสียใจกว่าเดิม
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ตามฉันมา นี่นาย นี่นายโอเคปะเนี่ย
นี่เธอรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเหรอ
ฉันขอโทษนะ ที่ไม่ได้บอกนายอ่ะ ฉันคิดแค่ว่าถ้าทำให้นายชอบฉันได้ นายจะตัดใจจากคู่หมั้นนายได้ นายจะได้ไม่เสียใจอ่ะ แต่ฉันไม่คิดว่านายจะรักเดียวใจเดียวขนาดนี้
งั้นก็แสดงว่า ตลอดระยะเวลา6 เดือนที่ผ่านมา ที่เธอเข้ามาในชีวิตฉัน ก็เพราะแบบนี้เหรอ
อืม
ดี งั้นเธอแต่งงานกับฉัน
ฮะ แต่งงาน
เพราะเธอต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ ที่เธอรู้ความจริงแล้วแต่เธอปิดบังฉัน แล้วก็อีกอย่าง ฉันถอนหมั้นไปแล้ว ฉันจำเป็นต้องมีเจ้าสาว
เอาจริงอ่ะ
จริงสิ แกยังสงสัยอยู่ไหม ว่าทำไมฉันถึงเลิกกับพิม
คนที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ควรไปดูถูกใครนะคะ ถึงฉันจะเป็นแค่ตัวตลกขายลูกโป่ง แต่ฉันก็ไม่เคยไปทำร้ายใคร
รบกวนพวกแกสองคน ออกไปจากงานแต่งของเราได้ละ ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจ
นี่
ฝากไว้ก่อนเถอะ อีบ้า
ไปได้แล้วอายเขาพิมพ์ไปได้แล้ว
อีพวกบ้า
เอาละครับ เรื่องวุ่นๆก็จบไปแล้ว เรามาเริ่มพิธีกันเลยดีไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่แกหมายความว่าไง
ฉันช่วยคุณจนจบแล้วนะ คุณไม่ต้องแต่งงานแล้ว ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไปแล้ว จากนี้ไป ฉันขอให้คุณเจอแต่คนดีๆนะ เพราะว่าคุณเป็นคนดีมาก ต้องมีคนเห็นค่าในความรักของคุณแน่ๆ
เป็นเธอได้ไหม ที่เห็นค่าฉัน
นี่ นายหมายความว่าไง
นุช ตลอดเวลาที่เธอเข้ามาทำดีกับฉัน เธอรู้ไหม ว่าฉันคอยห้ามใจตัวเองตลอด ว่าฉันรักเธอไม่ได้ เพราะว่าฉันมีคู่หมั้นแล้ว เธอรู้ไหม วันที่ฉันรู้ว่าพิมพ์นอกใจฉัน ฉันรู้สึก โล่งใจมากกว่า เสียใจซะอีก
นี่ นายจะพูดอะไร
ฉันแค่อยากจะบอกว่า ฉันขอบใจเธอมากนะ ที่เธอเข้ามาในชีวิตฉัน ตลอดเวลาที่เธอได้อยู่กับฉัน ฉันมีความสุขมากเลยล่ะ คงเป็นเพราะ ฉันรักเธอแล้วแหละ มาเป็นเจ้าสาวของฉันเถอะนะ